วันนี้ชวนคุณเช็ค หก โปรตีนเพื่อสุขภาพรวมมาให้หมดนะคะในคลิปนี้เวย์โปรตีนโปรตีนพืชนะคะเป็นตัวช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อสำหรับคนที่อยากจะ burn คนที่ออกกำลังกายลดน้ำหนักสูตรไหนเลิศสาย fit and firm คลิปนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่ในช่วงเช็คเรตติ้งนะ คือหม่องทำหลายช่วงมากนะคะจนสับสนไปหมดแล้วนะว่าเช็คเรตติ้งเราจะมาเมื่อไหร่นะคะก็วันนี้เช็คเรตติ้งนะคะก็คือนำโปรตีนทั้งหมดที่ว่าเนี่ยมาเช็คให้คุณคุณได้ดูกันนะคะเช็คเรตติ้งเราก็จะมีแจกของรางวัลให้แฟนตัวยงเช่นเคยนะใครมีเครื่องหมายเพชรรอลุ้นรับได้เลยกระแสออกกำลังกายเริ่มกลับมาแล้วนะเนื่องจากว่าโควิดหายไปนะคะเราก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายได้วันนี้หม่องจับรวบพิเศษนะโปรตีนพืชโปรตีนเวย์นะคะน่าสนใจมาหกยี่ห้อเลยสูตรไหนเหมาะกับใครใครควรทานสูตรไหนดีนะรอบนี้อัปเดตอีกครั้งนะคะหม่องเริ่มกลับมาออกกำลังกายจริงจังมากขึ้นนะคะก็ลองโปรตีนมาหลายยี่ห้อเหมือนกันหม่องเป็น protein lover นะคะแล้วหม่องเป็นสายโปรตีนพืชนะคุณโดยเฉพาะหลังๆมันมีข้อมูลว่าโปรตีนจากถั่วลันเตาเนี่ยเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงใยอาหารก็มีเยอะนะคะคนก็หันมาเริ่มทานมากขึ้นถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยสำหรับสายออกกำลังกายแล้วก็เล่นกล้ามนะเพราะว่าเขามีงานวิจัยค่ะว่าถั่วลันเตาเนี่ยมี L-อาร์จินีน ก็คือกรดอะมิโนที่ใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อนี่สูงนะคะถ้าดูจากงานวิจัยนี้นะคุณคุณจะเห็นว่าเขาสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าเวย์โปรตีนอีกเดี๋ยวมาเริ่มที่โปรตีนพืชยี่ห้อแรกยี่ห้อแรกเนี่ยก็จะเป็น New Way นะคะ New Way หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เขาเป็นโปรตีนพืชน้องใหม่นะคะนี่เป็นสูตรคีโตนะเป็นรสโกโก้นะคะใส่โปรตีนจากพืชผักผลไม้มาเจ็ดชนิดด้วยกันหนึ่ง serving เนี่ยเขาจะให้โปรตีนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดกรัมสาร active หลักเนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชห้าแหล่งด้วยกันนะคะโปรตีนถั่วเหลืองโปรตีนถั่วลันเตานะโปรตีนจากข้าวโปรตีนจากเมล็ดทานตะวันแล้วก็จากข้าวโอ๊ตนะคะถ้าดูจากสูตรเนี่ยถั่วลันเตาเขาจะน้อยกว่าถั่วเหลืองค่า บี ซี เอ เป็นค่าที่สำคัญมากเหมือนกันแต่เขาไม่ได้บอกมาที่ฉลากนะมันทำให้หม่องไม่ทราบปริมาณโปรตีนที่มีผลต่อกล้ามเนื้อส่วนสารอื่นๆก็จะมีผักแล้วก็ผลไม้ประมาณเจ็ดชนิดค่ะก็เป็นตัวที่มาช่วยเพิ่มใยอาหารมาทำให้อิ่มท้องนานมากขึ้นตรงนี้หมอว่าสายลดน้ำหนักน่าจะชอบตัวกระปุกพกพาง่ายช้อนค่อนข้างใหญ่นะโปรตีนละลายง่ายค่ะแต่ว่ากากใยค่อนข้างเยอะเลยคุณคุณช่วงแรกทานอาจจะฝืดหน่อยนะคะอิ่มท้องมากจุกเลยค่ะจุดเด่นก็คือเขาใส่โปรตีนมาจากหลากหลายแหล่งวิตามินจากผักอีกเจ็ดชนิดนะคะกากใยเยอะถ้าดูจากปริมาณโปรตีนมองว่าโปรตีนกลางๆแต่ก็ไม่ได้น้อยนะกลางๆถ้าจะเน้นทานเพื่อเรื่องกล้ามเนื้อไม่แนะนำเท่าไหร่เป็นแนวสายคุมน้ำหนักเราก็อยากได้เรื่องสุขภาพไปเวนั้นมากกว่าเพราะถ้าดูจากสูตรนะคะถั่วลันเตาเขาไม่ได้เยอะเนอะเหมาะกับคนสายวีแกนคนทานมังสวิรัตินะคะทานได้เมื่อกี้เป็นข้อดีคราวนี้มาดูที่ข้อเสียกันบ้าง บี ซี เอ เอ ไม่บอกนะคะเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่ามีผลต่อกล้ามเนื้อมากน้อยแค่ไหนมีส่วนผสมของนมแล้วก็ถั่วเหลืองใครที่แพ้ก็ต้องเลี่ยงไปเนอะคือถ้าดูเขาเป็นโปรตีนพืชเนอะแต่ว่าแคลอรี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลแคลก็ไม่ได้น้อยนะแต่ว่าโอเคแหละก็ไม่ได้เยอะสูงปี๊ดเหมาะกับคนที่รักสุขภาพแบบองค์รวมอะค่ะทานโปรตีนเพื่อช่วยในองค์รวมช่วยด้านสุขภาพไม่ได้เป็นเน้นแบบสายออกกำลังกายจ๋าหรือว่าลดน้ำหนักจ๋าหนึ่งกระปุกเนี่ยได้สิบเอ็ด serving คุณคุณราคา หนึ่ง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือทานได้ สิบเอ็ด ครั้งอะต่อไปโปรตีนพืชยี่ห้อที่สองนะคะ เขาชื่อ Lips โปรตีนนะคะ เป็นโปรตีนพืชรสช็อกโกแลตอันนี้ได้จากถั่วลันเตา เป็นถั่วลันเตาออร์แกนิกนะคะ เหมาะสำหรับคนออกกำลังกาย เน้น burn เน้นเผาผลาญคนที่อยาก lean นะ feel นั้น ว่ามองดูปริมาณโปรตีนเออยี่ห้อนี้โปรตีนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ยี่สิบหก กรัมต่อเซิร์ฟพลังงานก็น้อยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ปกติโปรตีนพืชจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ up นะอันนี้แคลอรี่น้อยกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง เก้า ชนิด แล้วก็รวมกรดอะมิโนทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ สิบแปด ชนิดนะปริมาณกรดอะมิโนใช้ได้เลยเขาบอก บี ซี เอ เอ มาด้วยนะก็คือเขาแจ้งค่ากรดอะมิโนเรียบร้อยนะคะอันนี้ดีค่ะ บี ซี เอ เอ ทั้งหมดถ้ามานับรวมเนี่ยเท่ากับ ห้าจุดสองสอง กรัมต่อ serving นะคะใช้ได้เลยคุณคุณดูนิดนึงนะว่าคุณคุณที่ซื้ออาจจะสงสัยว่าทำไมฉลากอะเขียนมาแค่ หนึ่งจุดสอง กรัมนะคะ บี ซี เอ เอ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันอ้าว บี ซี เอ แค่ หนึ่งจุดสอง กรัมเหรอมันคำนวณแล้วมันไม่ตรงกันกับฉลากอะค่ะพอไปหาคำตอบมาเนี่ยพบว่าตัวถั่วลันเตาเขาให้ บี ซี เอ แค่ สี่ กรัม เขาก็เลยต้องใส่เพิ่มมาเพื่อให้ได้ ห้าจุดสอง นะคะ ปริมาณก็จะเป็นไปตามที่งานวิจัยกำหนดว่าสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อต้องใช้ ห้า กรัมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลดความเมื่อยล้าจากการออกกำลังกายได้ด้วย อย่างที่หมอบอกไปว่ากรดอะมิโนครบทั้งหมด สิบแปด ชนิดนะคะ สูตรนี้มีอาร์จินีน สองจุดสามเก้า กรัมนะ แล้วก็มีไลซีน หนึ่งจุดแปดเจ็ดหก ค่ะ ก็จะเป็น สอง ตัวที่เป็น key หลักที่มาช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ปริมาณใช้ได้เลย สารอย่างอื่นที่ใส่มาก็จะเป็นตัวครีเอทีนค่ะคุณ เป็นตัวช่วยฟื้นพลังงานให้เซลล์กล้ามเนื้อมันทำให้เราอึดถึกทนฝึกได้นานขึ้น มี L-Carnitine fumarate นะคะ ก็เป็นตัวที่ช่วยเหมือนลำเลียงเซลล์พวกไขมันต่างๆ ให้เอามาใช้เป็นพลังงานนี่แหละ เขาเป็นตัวช่วย burn นะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันอิ่มตัว แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะ ใครที่กังวลในจุดนี้มองว่าเขาทำออกมาได้เคลียร์นะคะ ฉลากเคลียร์มากยี่ห้อนี้ โปรตีนค่อนข้างละลายน้ำง่ายคุณคุณรสช็อกโกแลตค่อนข้างชัดนะคะ ออกหวานนิดๆ แต่ด้วยความที่แคลน้อยเนี่ยมันจะไม่มีมันปลาแรมมาปน สาย lean น่าจะชอบค่ะ กากใยน้อยกว่าตัวนิวเวนะคะ ทานแล้วอิ่มกำลังดี จุดเด่นก็คือมีส่วนผสมของถั่วลันเตาออร์แกนิก ใช้น้ำบริสุทธิ์ในการสกัดไม่ได้ใช้สารเคมี โปรตีนธรรมชาตินะคะ ให้กรดอะมิโน สิบแปด ชนิดก็คือให้เยอะเลยนะคะ บี ซี เอ ก็อยู่ในอัตราส่วนที่งานวิจัยเขาว่าดีอ่ะก็คือ สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เป็นตัวที่ย่อยง่ายไม่ทำให้ท้องอืดดูดซึมได้ไว ช่วยลดฮอร์โมนเกรลิน เกรลินก็คือฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกว่าหิวอะค่ะ คือมันมีรายงานแหละว่าโปรตีนจากถั่วลันเตาเนี่ยถ้าทานต่อเนื่องกัน สิบสอง สัปดาห์ สาม เดือนนะ จะสามารถลดน้ำหนักลงได้ชัดเจน แล้วก็มวลกล้ามเนื้อเนี่ยยังคงอยู่ มีกรดอะมิโนตัวอาร์จินีนแล้วก็ไลซีนสูง ต้องการลดความเมื่อยล้าจากการออกกำลังกายเนี่ยสูตรนี้ก็ได้ มีสารอื่นๆที่มาเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อแล้วก็สลายไขมันค่อนข้างเยอะ เป็นวีแกนเช่นกันนะ สายมังสวิรัติทานได้ค่ะ ข้อเสียมองว่าโซเดียมเขาค่อนไปทางเยอะหน่อยนะ เพราะฉะนั้นคนที่ต้องจำกัดปริมาณโซเดียม อย่างเช่นแบบความดันสูงอะไรเงี้ยค่ะ จะต้องระวัง เป็นโปรตีนพืชที่เน้นสร้างกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงคนที่อยากจะ lean ไปพร้อมๆกัน คนที่กังวลเรื่องถั่วเหลืองหรือกลัวว่าถั่วเหลืองจะไม่มีผลเสี่ยงต่อฮอร์โมนในระยะยาวอันนี้ทานได้หนึ่งกระปุกมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า serving คุณคุณตกที่ หนึ่งพัน พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โปรตีนพืชยี่ห้อที่สาม อีกยี่ห้อดังก็จะเป็นตัวแพนเต้นะคะ อันนี้เป็นแพนเต้รสช็อกโกแลตนะคุณคุณ เป็นโปรตีนนำเข้าวัตถุดิบจากเนเธอร์แลนด์แล้วก็จีนนะคะ ใช้โปรตีนจากพืชเป็นโปรตีนห้าชนิด ฟักทอง ข้าว เมล็ดทานตะวัน ถั่วเหลือง ถั่วลันเตานะคะ ปนบดอยู่ในนี้ แต่ว่าแต่ละชนิดในฉลากเขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ปริมาณมาค่ะ มองเห็นว่ามีถั่วลันเตาผสมมาด้วยแต่มองไม่ชัวร์เรื่องปริมาณจริงๆนะ เพราะเขาไม่ได้แจ้งนะคะ ถ้าตาม Nutrition Fact เลยหนึ่งช้อนจะให้พลังงานประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่นะ แต่ว่าโปรตีนเนี่ยจะน้อยลงมาหน่อยก็คือได้ ยี่สิบเอ็ด กรัม ถ้าจะทานให้ได้โปรตีน สามสิบ กรัม แบบเนี้ยเราจะเห็นโปรตีน สามสิบ กรัมตามข้างกล่องเนี่ย มันต้องตักหนึ่งช้อนครึ่งอะแต่หนึ่งช้อนครึ่งอะพลังงานจะเยอะขึ้นนะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลแคลนะคะมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้งหมด เก้า ชนิด บี ซี เอ ไม่ได้แจ้งมาที่ฉลากนะอันนี้มองฝากแบรนด์ไปด้วยนะคะ จริงๆโปรตีนทุกชนิดเนี่ยควรจะแจกแจงกรดอะมิโนมาเลยว่ามีอยู่เท่าไหร่นะ เพราะเรากินโปรตีนเพื่อให้ได้กรดอะมิโน ทุกวันนี้ผู้บริโภคใส่ใจเรื่องฉลากมากขึ้นฝากจริงๆเลยค่ะสำหรับแบรนด์ที่ทำโปรตีนนะ ต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้นะ คือแบรนด์ไหนที่แจกแจงกรดอะมิโนมาครบเนี่ยหมองติ๊กถูกให้เลยอะแต่ถ้าแบรนด์ไหนที่ไม่แจงมาหมองรู้สึกว่ามันยังไม่แบบเคลียร์พออะโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ ก็มาช่วยพวกเรื่องอาการร้อนร้อนวูบวาบในผู้หญิงวัยทองได้นะ ก็ช่วยเรื่องผิวพรรณได้ เน้นพืชนะคะ ก็เป็นโปรตีนที่เน้นความหลากหลายของพืชนะ มีโอเมก้าสามโอเมก้าหกมาช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะ มีไฟเบอร์จากอินูลินอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาช่วยระบบขับถ่ายได้ ตัวโปรตีนละลายง่ายค่ะ รสช็อกโกแลตผสมกับน้ำ shake แล้วก็ฟองน้อยรสชาติดีคุณๆเข้มข้นทานง่ายเหมือนโกโก้ทั่วไปเลย จุดเด่นก็คือโปรตีนหลากหลาย โปรตีนสูง ไฟเบอร์ก็สูงนะคะ ช่วยในแง่ของการขับถ่ายได้ ข้อเสียราคาแรงเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ถ้าดูดีๆจะเห็นว่าเขามีส่วนผสมของคาเฟอีนนะคุณคนที่ไม่ทานคาเฟอีน อันเนี้ยต้องระวัง โซเดียมก็ค่อนข้างสูงค่ะนี่สามร้อยสิบ กรัมต่อ serving เลย แคลอรี่ไม่ได้ต่ำนะคะ ก็สูงนิดนึงสำหรับคนควบคุมน้ำหนักเนี่ยวันหนึ่งอาจจะทานเยอะมากไม่ได้มองว่าเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทานโปรตีนนะ แต่ว่ามีถั่วเหลืองปนมาใครที่แพ้ก็ต้องเลี่ยงไปเนาะหนึ่งกระปุกเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเก้า serving นะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาคราวนี้ก็จะเป็นกลุ่มเวย์โปรตีนแล้วก็คือเป็นโปรตีนจากสัตว์นะคะ วันนี้หมองหยิบเอาสามยี่ห้อดังมาคุยกัน เวย์โปรตีนกับสายออกกำลังกาย หลายคนรู้ว่าเป็นเรื่องที่มาคู่กันอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเวย์โปรตีนส่วนใหญ่จะมีค่า บี ซี เอ เอ ที่สูง แต่จุดประสงค์ในการทำคลิปนี้หมองอยากให้เห็นว่าโปรตีนพืชเนี่ยเขาก็มี บี ซี เอ เอ ที่สูงได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าเป็นพืชชนิดไหนด้วยนะ อ่ะ มาที่เวย์โปรตีนยี่ห้อแรกกันก่อน ก็จะเป็นตัวไอโซโปรนะคะ ซองเขียวซองนี้นะไอโซโปรหมองเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วแหละ เป็นตัวนำเข้าจากอเมริกานะ เป็น hydrolyzed whey protein isolate นะคะ ก็คือตัวผงโปรตีนเขาจะเล็กหน่อยนะ เพราะถูก hydrolyze ก็คือตัดมาให้ละเอียดแล้ว ข้อดีก็คือจะดูดซึมได้ง่ายกว่าเวย์ทั่วไป มาดูที่ active หลักกันดีกว่านะคะ อันนี้ บี ซี เอ เอ ไอโซโปรคนฮิตมากก็จริง แต่ บี ซี เอ เอ อ่ะเขาไม่ได้บอกเลยนะ คือที่ฉลากจะเห็นว่าพื้นที่เขาแบบมีเยอะมากอะค่ะ ตรงนี้เขาไม่เขียนนะคะ แต่ถ้าไปดูที่เว็บไซต์ก็จะรู้ว่าค่า บี ซี เอ จะอยู่ที่ประมาณห้ากว่าๆ ซึ่งก็ถือว่าโอเค แต่บอกบอกแล้วว่าถ้าฉลากไม่เคลียร์มองไม่ติ๊กให้นะ ต้องติ๊กที่ฉลากด้วยนะ เอางี้เว็บไซต์เขียนอะไรเขียนได้หมดคุณคุณ เนื่องจากไม่ไม่ผ่านอย.นึกออกปะในหนึ่งเสิร์ฟโปรตีนปริมาณเยอะนะคะ โปรตีน ยี่สิบเจ็ด กรัม สูตรนี้เขาจะเป็นรสโกโก้ค่ะ หนึ่งช้อนให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะ โปรตีนละลายง่ายค่ะ หมองว่าไม่หวานจนเกินไป แต่ก็ไม่ถึงกับจืดนะอันนี้ทานง่ายอยู่ ทางแบรนด์เคลมว่าเป็น partially pre-digest นะคะ ไม่อืดไม่สิว เหมาะสำหรับคนที่ทานเวย์แล้วมีปัญหาเรื่องนี้ รสชาติไม่หวานมากนะสำหรับคนที่แบบไม่ใช่สายชอบหวานนะหมองว่าโอเค กินง่าย โปรตีนต่อเสิร์ฟก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ข้อเสียอย่างที่บอกหมอไม่ติ๊กให้นะ เพราะไม่แจ้งชนิดและก็ปริมาณของกรดอะมิโนนะคะ แจ้งแค่ในเว็บไซต์ บอกแล้วเว็บไซต์ไม่ผ่านอย.หรอกหมองว่าเวย์โปรตีนเป็นโปรตีนที่เหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเป็นสายลดน้ำหนักเราไปกินโปรตีนพืชดีกว่านะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนักกีฬาหนึ่งถุงจะมีทั้งหมด ยี่สิบหก เสิร์ฟคุณคุณราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นเวย์ของ Optimum นะคะ ยี่ห้อนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อที่ดังเหมือนกัน อันนี้ได้จากอเมริกามีมานานแล้วคุณใส่เวย์มาทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกัน มีเวย์โปรตีน เวย์โปรตีน hydrolyzed เวย์โปรตีน isolate นะคะ mix กันมา หนึ่งช้อนจะให้พลังงานเท่ากับไอโซโปรสีเขียวเลยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ บี ซี เอ เอ อันนี้แจง บี ซี เอ เอ ค่ะ บี ซี เอ รวมกันได้ ห้าจุดห้า กรัมนะคะ สายสร้างกล้ามเนื้อก็โอเค มีกรดอะมิโนมาครบทั้งหมด มีกรดอะมิโนมา สิบแปด ชนิดนะคะ มีกลูตามีนมาด้วยนะ คนสร้างกล้ามเนื้ออันนี้ก็ถือว่าติ๊กถูกได้ เขาบอกเขาใส่อาร์จินีนมาด้วยนะเห็นไหมแต่ไม่แจ้งปริมาณอาร์จินีนใส่มาเท่าไหร่ไม่รู้เลยหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยจะได้โปรตีนทั้งหมด ยี่สิบสี่ กรัมค่ะ อันนี้เขาผสมนมมาด้วยนะคุณมันจะได้ง่ายต่อการกินรสชาติมันจะดีขึ้นมันจะกลมกล่อมขึ้น เหมาะสำหรับสายออกกำลังกายอยากเพิ่มกล้ามเนื้อ แล้วก็ข้อดีก็คือ บี ซี เอ ก็ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ความ lean เมื่อเทียบกับไอโซโปรไอโซโปรเขาจะ lean กว่านะ ข้อเสียมีนมผสมมานะสาย lactose intolerant แพ้แลคโตสไม่แนะนำนะคะ ท้องอืดแน่นอน ท้องเสียแน่นอน ไม่เหมาะกับคนที่เป็นสายลดน้ำหนักสักเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยคอเลสเตอรอลด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างมันมันไม่ใช่ lean จ๋าเนอะแต่ว่าเป็นสายเน้นเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าคนลดน้ำหนักก็ต้องไปเป็นโปรตีนพืชมองว่าดีกว่า คือบอกมาก็จริงว่ามีกรดอะมิโนกี่ชนิดนะคะ แต่ไม่แสดงตารางกรดอะมิโนอ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาใส่แต่ละชนิดมาเท่าไหร่ ใครอยากเพิ่มกล้ามเนื้ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice นะหนึ่งกระปุกมี ยี่สิบเก้า เสิร์ฟราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทค่ะ ราคาเขาก็ไม่ได้แรงมาก ตัวสุดท้ายคุณคุณจะเป็นลูกผสมนะคะ ระหว่างเวย์กับโปรตีนพืชนะ ก็คือยี่ห้อนี้ค่ะ เป็น Herbalife นะ เป็นโปรตีนนมผสมวิตามิน มีแร่ธาตุมีใยอาหารนี่เขาเป็นกลิ่นวานิลานะคะ คือถ้าเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาได้เครื่องหมายเป็นแบบทางเลือกสุขภาพมาด้วยนะ แต่มองว่าฉลากเขาค่อนข้างอ่านยากนะคะ จะเห็นว่าแบบตรงเนี้ยบอกเป็นเปอร์เซ็นต์มานะคะ Herbalife ถ้ามีโอกาสปรับปรุงฉลากรอบหน้าอย่าทำเป็นเปอร์เซ็นต์มานะ เอาที่คนเขาเข้าถึงและอ่านง่ายนะคะ มันจะได้เคลียร์ ไถ่โปรตีนนมมาทั้งหมดประมาณ สิบ กรัมคุณคุณสองช้อนเนี่ยได้โปรตีนทั้งหมด ยี่สิบหก กรัมคุณคุณ แปลว่า หนึ่ง ช้อนของเขาได้โปรตีนแค่ สิบสาม กรัมนะ มีสารอื่นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ มีตัวแอลกลูตามีนก็มาช่วยเรื่องของเสริมสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แต่ก็ถ้าดูจากสูตรจะเห็นว่าใส่มาแค่ หนึ่ง กรัมเอง มีเบต้าแคโรทีน มีวิตามิน บี นะคะ ใส่มาด้วย ช้อนตวงจะเป็นไซส์เล็กนะคะ เขาก็เลยให้ตักครั้งละสองช้อนเนอะก็ละลายน้ำง่ายค่ะ แต่มอง Herbalife หมองไม่รู้เป็นไรมองทานหลายสูตรแล้วแอบทานยากนิดนึงอ่ะหมองว่ามือใหม่อาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ ข้อดีก็คือเป็นโปรตีนสำหรับสายสุขภาพแบบดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะไม่ได้เน้นด้านใดด้านหนึ่ง มีทั้งวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะ แคลอรี่น้อยค่ะ เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ แต่อะไรที่แคลน้อย รสชาติมันมักจะสวนทางนึกออกไหมไม่ระบุค่า บี ซี เอ เอ รวมถึงการแจกแจงกรดอะมิโนแต่ละชนิดมาในฉลากนะ อันนี้ไม่ติ๊กให้นะ มีส่วนผสมของนมวัว ใครที่แพ้นมวัวก็อาจจะต้องระวัง โปรตีนค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าเทียบต่อเสิร์ฟนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะว่าช้อนเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ถั่วๆกันไปเนาะเหมาะคนที่อยากดูแลสุขภาพคนที่รักสุขภาพ หนึ่งกระปุกมี สามสิบ เสิร์ฟนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาททุนๆ แต่ถ้าตาม recommend มันต้องกิน สอง ช้อนใช่ไหมมันจะกินได้แค่ สิบห้า วันนะ สรุปหมองสระตาเช่นเคยจริงๆหมองเป็นสายโปรตีนพืชด้วยเนาะ ถ้าอยากจะเน้น burn เน้น lean นะคะ จริงๆโปรตีนจากถั่วลันเตามีงานวิจัยค่อนข้างเยอะว่าช่วยในแง่ของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ ได้ดีกว่าเวย์โปรตีนอีก เพราะงั้นใครที่เน้นแบบดูแลรูปร่าง อยากลดน้ำหนักออกกำลังกายเน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะ โปรตีนพืชก็เป็นอีกหนึ่ง choice นะคะ อย่างลิฟโปรตีนอย่างเงี้ยค่ะมองว่าอันเนี้ยแนะนำแต่ถ้าเป็นคนที่แบบเป็นสายเวย์จริงๆนะคะ ชอบรสชาติชอบโปรตีนเวย์แล้วเป็นสายออกกำลังกายอยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ก็ทานเป็นตัว Optimum Nutrition Whey ไปนะคะ แต่ต้องระวังนะ เพราะเขาใส่นมมาด้วยคนที่แพ้นมอาจจะทานไม่ได้ ส่วนใครที่ติดรสอร่อยนะ ไม่ได้เน้น feature เรื่องการ burn อะไรมากมายนะคะ อยากได้แค่โปรตีนตัวเพนเต้เนี่ย ก็เป็นอีก choice ที่แนะนำเหมือนกัน คุณคุณทานโปรตีนยี่ห้อไหนอยู่เพราะอะไร อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกัน และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ